สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลย อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้ผมไม่ได้ไปไหนไกลนะ ผมจะไปดูพ่อน้องเมาคีนะ ก็ผมได้ยินเสียงนะอะไรไม่รู้นะพี่ๆเพื่อนข้างล่างโคตรดังเลยครับ ก็ตอนนี้ในบ้านผมก็นอนหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงมาจากบ้าน ของพวกผมนะที่ข้างล่างที่พวกผมให้พ่อน้องเมาคีอยู่กัน ได้ยินเสียงโคตรดังเลยพี่ๆเพื่อนผมก็เลยจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็ ยังไม่นอนก็จะใกล้นอน ผมก็เลยจึงได้ยินก่อน ผมก็จะไปดูนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีอะไรมาทำร้ายพ่อพวกพ่อน้องเมาคีหรือเปล่าก็โอเค อย่าเสียเวลาเลยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ไปดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย ลงไปดูกันพี่ๆเพื่อนว่า เป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรกัน ไปไปครับพี่ๆเพื่อน ผมก็จะพก อาวุธไปด้วยนะ เพื่อป้องกัน โหเสียงดังมาก คือเสียงดังมากเลยนะ ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ลุง ลุงครับ เกิดอะไรขึ้นวะพี่ๆเพื่อน ก็ไม่มีอะไรนะฝั่งนู้น โอ้โห ที่นอนผมก็ปูไว้ให้ เอาลุงหายไปไหน ลุง เฮ้ยลุง เดินเนอะเชยช่อง ลุงไปไหน ก็พี่ๆเพื่อนก็น้องเมาคีนะ ขึ้นไปเล่นกับน้องเฟิร์สบนบ้าน เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้โจรคนนั้นอะที่มัดคุณลุงไว้ เฮ้ย มึงมาทำอะไรอีก มึงไปเลย คุณลุงถอยมาคุณลุง อย่าไปสู้กับมัน มันมีมีด คุณลุง นั่นน่ะ เห็นมันไหม พี่ๆเพื่อน ไป มึงไปเลย คุณลุง คุณลุงไม่ต้องไป คุณลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณลุงระวัง คุณลุง คุณลุงถอยมาก่อน คือผมก็ จะไม่ให้คุณลุงไป คุณลุงมันไม่ได้เอาลูกคุณลุงไป ผมคิดว่าคุณลุงน่าจะเป็นห่วงลูกแกเปล่า ลูกลุงไปเล่นกับน้องเฟิร์สบนบ้านนะ เฮ้ย มึงไปเลย ทุกคนมันมาทำร้ายคุณลุงหรือเปล่านะ คุณลุงใจเย็น คุณลุงไม่ต้องไปดีกว่า ผมว่า ดึกแล้วอันตราย คุณลุงออกมาก่อน คุณลุงออกมาออกมา เฮ้ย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 คุณลุงคุณลุง มันวิ่งมา มึงไปเลย เฮ้ยคุณลุง ถอยออกมา คุณลุง คือ เฮ้ยคุณลุง คุณลุงอยาคุณลุงเฮ้ยไป เฮ้ย มึงทำอะไรอะ มาทำไม เฮ้ยคุณลุง มึงมาทำไม เฮ้ยอ๋อคุณลุง เฮ้ย เมื่อช่อง มึงไปเนี่ยมีเสื้อนะว่า คุณลุงเก็บมีดมันไว้คุณลุง ไป ไปเลย มันไปแล้วนะ คุณลุงไปข้างบนก่อนไปเดี๋ยวเอามีดมันไปด้วย คือเมื่อกี้มันจะวิ่งเข้ามาคุณลุงโดนฟันตรงไหนเปล่า บาดเจ็บตรงไหนไหม ไม่มีนะ นู่นพี่เพื่อน ผมว่า ไอ้โจรบ้านั้นนะที่ได้มัดคุณลุงไว้ในป่านะที่พวกผมไปเจอแล้วก็ มัน มัดคุณลุงไว้แล้วก็ทีนี้มันก็วิ่งหนีพวกผมไป แล้วก็ทีนี้มันก็มา มันรู้ได้ไงไม่รู้นะพี่เพื่อนว่าคุณลุงอยู่ที่นี่นะ นั่นแหละ เห็นมันไหม คุณลุงเดี๋ยวเราจะลองนั่งดูตรงนี้ก่อน ผมกลัวมันไป ตามพรรคพวกมันมา เนี่ยมันมานี่แล้ว พี่เพื่อน เดี๋ยวนี้มีเสื้อนะเข้าไปแล้วครับอย่ามาเอาซองนะ อะไรมึง เฮ้ย มึงจะทำอะไร นั่นน่ะพี่เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไปเลย จะไปไหนก็ไปนะ กูโทรหาตำรวจนะ เฮ้ย ดูมันอะพี่เพื่อน มันคลั่งยาหรือเปล่าพี่เพื่อนใครรู้คอมเมนต์กันมานะ มึงเป็นใครมึงมาจากไหน มึงมาทำร้ายคุณลุงทำไม มันกวักมือเรียกผมอะพี่เพื่อนนั่นอะเห็นไหม กูไม่ไปหรอก ถ้ามึงมากูโทรหาตำรวจแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามีดก่อนพี่เพื่อน ไป มึงไปเลย นั่นแหละมันจะเอาก้อนหินโยนใส่ผมนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามานะมึงมากูโทรจริงนะ ต้องระวังมากเลยพี่ๆเพื่อนผมคิดว่ามันน่าจะคลั่งยานะ เมื่อกี้บ่าวเลยไป โอ้โหไม่มีอะไรโยนให้มันด้วยอ่ะ ไป ไปแล้วมันไปแล้ว มึงไปเลย ยังไงกูไม่ให้มึงจับคุณลุงไปอีกหรอก คือรอบที่แล้วที่คุณลุงโดนมันจับไปนะเพราะคุณลุงไปหา ผลไม้ป่านะพี่ๆเพื่อน ก็ทีนี้เหมือนมันแบบเจอคุณลุงหรือเปล่าก็มันก็จับคุณลุงไว้นะเฮ้ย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  มึงค้างยาเหรอวะฮะ มึงหลอนเหรอ นะโหมันโยนมาอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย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  ถ้ามึงโยนโดนกูกูโทรหาตำรวจแน่ กูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่ เฮ้ยมันชี้หน้าผมอ่ะพี่ๆเพื่อน เอากับมันยังไงดีอ่ะ มึงจะไปไหนก็ไปเลย มันหายไปละมันหายไปละ ก็เดี๋ยวผมจะไปถามคุณลุงนะว่ามันมาได้ไง คุณลุงมันมาได้ไงอ่ะ คุณลุง คุณลุงครับมันมาได้ไง เฮ้ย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  ยังได้ยินเสียงมันอยู่นะพี่ๆเพื่อนยังได้ยินเสียงเฮ้ย มาทำอะไรวะ ฮะ อย่าให้กูหมดความอดทนกับมึงนะเว้ย เดี๋ยวผมก็จะให้คุณลุงนอนก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะดูแลคุณลุงคุณลุงนอนก่อนเลย มีผ้าห่มไหมเดี๋ยวผมจะหาผ้าห่มให้คุณลุงก่อน โหไม่มีผ้าห่มเลยอ่ะ ไม่มีผ้าห่มเลยอ่ะพี่ๆเพื่อน มันหายไปไหนละ คือต้องระวังมากเลยนะไอพี่ ต้องระวังมากเลยพี่ๆเพื่อนไอคนประเภทเนี้ย มันเป็นไรวะพี่ๆเพื่อน ก็ผมต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะที่ผมพูดคำหยาบ มันไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันมาฝั่งนี้นะหรือมันทำร้ายพวกผมนะพี่ๆเพื่อนคือเดี๋ยวผมจะโทรหาตำรวจให้มาจับมันเลยให้มันเข้าคุกไปเลยนะพี่ๆเพื่อน ใครรู้เอาง่ายๆเลยพี่ๆเพื่อนใครรู้นะไอคนประเภทเนี้ย มันคลั่งยาหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไร คอมเมนต์กันมา พี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาเลย ว่า มันเป็นอะไรมันเป็นตัวอะไร แต่ผมรู้ๆในใจผมคิดว่ามันน่าจะคลั่งยานะไอคนประเภทเนี้ย คนแบบนี้ไม่น่าเก็บไว้นะพี่ๆเพื่อน ต้องให้ตำรวจมาจับพวกมันไปให้หมดนะ มันหายไปแล้ว ผมก็จะยัง เฝ้าคุณลุงไปเรื่อยๆนะ อ๋อเนี่ยเนาะขบายเนิน มันหายไปแล้วนะคือไม่มีอ่ะ อยู่ๆมันมาจากทางไหนไม่รู้แต่ผมเห็นมันอยู่ทางนู้นมานะ ผมเห็นมันอยู่จากทางนู้นมา เดี๋ยวผมจะลองเดินไปหามันนะ ก็ ตอนนี้คุณลุงก็ได้นอนไปแล้วนะพี่ๆเพื่อนผมก็จะให้คุณลุงนอนพักไปก่อน ไป เดี๋ยวลองไปหาดูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้คนเนมโอ้ท่านเลนะอังกีซูนะยมลีอังคือเนเมอร์ดาเยอะนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้แวบๆแถวหลังก้อนหินก้อนใหญ่น่ะ แต่ผมว่าต้องเอาอาวุธไปด้วย ป้องกันตัวนะ ต้องป้องกันตัวไว้ ไปดู ถ้ามันยังอยู่ตรงก้อนหินก้อนใหญ่ ผมก็จะไล่มันไป เฮ้ยเฮ้ยอังกีซูละครับ อังกีซูเลอเลอพ่องคูอังกีซูเลออันนั้นนะ คือได้ยินเสียงมันนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่าบนต้นไม้ไหมมันแอบบนต้นไม้หรือเปล่านะ เกมเมอร์ได้เยอะเลยเยอะนะเกม คือต้องระวังมันมากเลย เดี๋ยวผมก็จะหามันนะ โอ้โหเยลโลเก้เนาะ เกีย ผมก็ต้องระวังนะ คือถ้ามันโผล่มาผมจะเอามีดฟันมันแล้วก็แทงมันให้ตายเลยนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูแถวๆข้างบน ก็ข้างบนไม่มีเลย โอ้โห โอ้โหอองกิโซเลอร์ เลยเยอะเหรอครับ หรือมันแอบตรงบ่อน้ำหรือเปล่านะพี่เพื่อน ต้องดูให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลานะ ก็ไม่รู้ว่ามีปลาอีกหรือเปล่า ก็จะไปดูตรงนู้นนะ โอ้โห ก็ไม่มีนะพี่เพื่อน มันหายไปไหนแล้วอะได้ยินแต่เสียงมันเมื่อกี้แล้วก็หายเงียบไปเลย มันหายไปไหนละ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านผมนะพี่เพื่อน คือพวกนี้ต้องระวังมากเลย คือไม่เจอมันนะ คือไม่เจอมันพี่เพื่อน โอชนะละ ผมก็ คุยคนเดียวนะ โอ้ยลื่น เย้ คุณลุงก็ยังนอนอยู่เลยพี่ๆเพื่อน โอ้ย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 พี่ๆเพื่อน เฮ้ย มันมาทางนี้แล้ว พี่ๆเพื่อนไป เฮ้ยนั่นนะ แต่ผมจะลองไปดูทางนี้ลีไซตะลุลีพ่องคูหน่อย อ๋อ พี่ๆเพื่อนอยู่ๆมันก็จู่โจมด้านหลังผมนะ อ๋อ เมื่อกี้มันเอาไม้ตีแขนผมอะ โดนแขนผมนะ อย่าให้กูเจอมึงนะ มันไปไหนแล้วอ๋อ แป๊บนึงนะพี่ๆเพื่อน อ๋อ คือโดนแขนผมอะโคตรปวดเลยพี่ๆเพื่อนอ๋อ ดีลูกนะ อ๋อ โคตรปวดอะพี่ๆเพื่อน อ๋อ โห มันเอาไม้ท่อนใหญ่ตีผมอะใส่ เฮ้ย ไป ไปเลย ไป คือผมจะมันวิ่งหนีผมไปแล้วนะ คือผมจะไม่ตามมันละอ๋อคือผมโดนมันทำร้ายอย่างหนักเลย อยู่ๆมันมาจากทางไหนไม่รู้พี่ๆเพื่อน มันคือแบบโหเอาไม้ท่อนใหญ่ตีผมล้มเลย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยพี่ๆเพื่อนอ๋อ ไปเดี๋ยวไปหาคุณลุงก่อน อ๋อ โหพรุ่งนี้ผมยังต้องดูอีกนะ ว่า มันจะมาทำร้ายคุณลุงอีกไหม อ๋อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะว่ามันตีผมตรงไหนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องก่อน อ๋อ เนี่ยพี่ๆเพื่อนมันตีผมโอ้โหแดงเลย เห็นไหมครับแดงเลยนะ แดงเลย คือพี่ๆเพื่อน อยู่ๆนะมันมาแบบ มาด้านหลังผมอะมายังไงผมกำลังจะเดินกลับมาทางหาคุณลุงนะมันก็มา จู่โจมด้านหลังผมแล้วก็เอาไม้ตีผมโอ้โห ตอนนั้นผมล้มลงไปแล้วก็ผมไม่ทันลุกขึ้นมา ทำมันกลับนะมันก็วิ่งหนีผมไปแล้วก็คือเจ็บมากตอนนี้อ๋อ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไป นอนแล้วก็ไป ปลุกพี่เบิร์ดให้ลุกขึ้นมา ดูนะ เจ็บมากก็โอเคครับเดี๋ยวไว้คุยกันอีกรอบนึงไป ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผมเริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆเลย เหมือนแบบโหปวดอะพี่ๆเพื่อนก็ตอนนี้ผมจะขึ้นไป หายากินนะยาแก้ปวด คือผมไม่รู้ว่าจะพรุ่งนี้เช้าจะปวดหนักกว่าเดิมไหม แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะม่วงแล้วเมื่อกี้ยังแดงอยู่เลยที่ผมให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน ก็อยู่ๆมันมาทางไหนไม่รู้มาทำร้ายคุณลุงนะ ก็ที่ผมได้ยินเสียงคือดังมากครั้งแรก ก็เหมือนทีนี้คุณลุงแบบไล่มัน ไปฝั่งนู้น คือเหนื่อยมากแป๊บนึงพี่ๆเพื่อน ก็ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมาอีกไหมแต่ผมก็ต้องมาดูนะแต่ตอนนี้คุณลุงได้นอนไปแล้วผมก็ได้วางมีดไว้ให้คุณลุงไว้เล่มนึง ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนผมขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่ ผมโดนมันตีนะมันมาจากด้านหลังผมอะแบบมาเงียบมากผมไม่ได้ยินเสียงเลยคือมาถึงผมปุ๊บตีผมเลยปวดมากโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปหา ยากินก่อนไป สวัสดีครับ